ทำให้ฉันตาย
อย่าโทษใครโทษ
ทำให้ฉันตาย
สวัสดีครับ ผมอาจารย์นัท Chordtabs นะครับ วันนี้ก็มีเพลงนะครับมาแนะนำท่อน intro กับท่อนโซโล่นะครับ ก็คือเพลงยิ่งรักยิ่งแย่นะครับของพี่ๆวง December เป็นซิงเกิลใหม่นะครับ ก็ มีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ทั้ง riff ทั้ง rhythm นะครับ ก็ เพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ ลองไปดู ตามแท็บเอานะครับ เพราะว่า ทั้งท่อน intro โซโล่มันค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวถ้าสอนช้าเดี๋ยวมันจะมันจะนานนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจาก intro เลยนะครับ intro ก็จะเล่นนะครับ เริ่มต้นเลยครับจะเล่น power chord นะครับ B flat ผสมบวกเป็นบวกตัวที่เก้าเข้าไปนะครับ เป็น B flat add ไนน์นะครับ แล้วก็มีการเล่นคู่แปดผสมเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูจากช้าๆนะครับ ก็ตรงตรงช่วงแรกนะครับที่บอกเป็น B power chord B flat แล้วก็บวกตัวที่เก้าคือตัว C เข้าไปนะครับ แล้วก็มีการเล่นคู่แปดของ F E แล้วก็ G นะครับ นะครับประมาณนี้ ก็ อันนี้เป็นเป็นก่อนก่อนเข้า intro ที่เป็นเมโลดี้นะครับต่อมา intro ที่เป็นเมโลดี้นะครับก็เริ่มต้นจากการดันสายนะครับตรง D minor pentatonic นะครับแต่เขาดันเขาดันสายสองนะครับแต่ว่ามีการเล่นนะครับ สายหนึ่งกดโน้ตสายหนึ่งไปเรื่อยซึ่งเป็นโน้ตเดียวกับที่เราดันนะครับมันจะได้เสียงกัดกัดกันนิดนึงนะครับ ก็เริ่มจาก นะครับเดี๋ยวลองดูจากช้าๆนะครับ สังเกตนะครับสายหนึ่งที่ผมดันเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเราดีดนะครับโน้ตนะครับตรงปกติไปก่อนแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับโดยที่ไม่ได้ดีดนะครับดันขึ้นไปแล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อยลงมาเขาเรียกว่า pre-bending หรือว่าดันสายไปก่อนค่อยดีดนะครับ ตรงสายสามนะครับเฟสที่สิบสามนะครับเฟสที่สิบสามเนี่ย ดีดโน้ตเสร็จปุ๊บค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆดันลงมานิดนึงนะครับไม่ไม่ได้โน้ตไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ นะครับประมาณนี้ ท่อนต่อมานะครับเมื่อกี้ โน้ตนะครับมีสไลด์มี ดันสายมี hammer on pull off อะไรก็ลองดูจากแท็บเอานะครับ เมื่อกี้สายสามนะครับมีการเล่น pre-bending อีกแล้วก็คือ เราดีดนะครับ แล้วก็มี blue scale นะครับตัว sharp สามนะครับเข้าไปนะครับ อย่างที่บอกคือตัว hammer on pull off รายละเอียดต่างๆเราดูจากแท็บเอานะครับเพราะว่ามันจี้จี้เดียวจุดเดี๋ยวมันจะช้านะครับขั้นต่อมานะครับมันเป็นลูกลูกส่งนะครับ นะครับแล้วก็กลับมาดันสายนะครับ เหมือนช่วงแรกนะครับดันสายสองแล้วกดโน้ตสายหนึ่งนะครับแล้วก็ ลงมาเล่นนะครับคล้ายๆช่วงแรกเลย แต่ว่าเปลี่ยนการเล่นนะครับใส่ harmonic minor เข้าไปนะครับ นะครับท่อนต่อมามันจะเป็นรูป hidden point นะครับ hidden point คิดง่ายๆคือมีตัวหนึ่งเป็นโน้ตหลักอีกตัวหนึ่งเป็นโน้ตวิ่งนะครับวิ่งวิ่งไปนะครับ นะครับอันนี้คือลักษณะของ hidden point นะครับถ้าในเพลงนะครับจะเล่นอย่างนี้ครับ ครับ ท่อนต่อมานะครับก็เล่น arpeggio นะครับของ G minor เจ็ด นะครับ นะครับแล้วก็ ท่อนต่อไปเป็น sweep picking ของ D นะครับ arpeggio D major นะครับ เล่นเล่นห้าสายนะครับ นะครับแล้วก็จบด้วยการไล่สเกลนะครับของ D minor นะครับแต่ว่าเป็นลักษณะ pull off ดีดครั้งเดียวของ สายนั้นแล้วใช้ pull off ขึ้นไปนะครับถึงสายหกเลยนะครับ แล้วก็จบด้วย Harmonic Minor ของ D Harmonic Minor นะครับ เดี๋ยวลองดูจากเร็วๆนะครับ นะครับเป็นสายละสามโน้ตนะครับสายหกมีสี่โน้ตมีสายเปล่าด้วยนะครับอันนี้ก็คือช่วงของ intro นะครับทีนี้มาดูช่วงของโซโล่นะครับช่วงของโซโล่นี่ก็มีความน่าสนใจนะครับอยู่หลายท่อนเหมือนกันนะครับก็เริ่มจากการเล่น power chord การเล่นคอร์ด B sus ทู นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อกี้สายสามเนี่ยมีการเขย่าสายนะครับเหมือนกับเป็นเหมือนลูกเล่นนะครับ นะครับท่อนต่อมาก็จะเล่นนะครับเป็นคู่สายระหว่างสายสองกับสาย สายสองกับสายห้านะครับวิ่งไปนะครับ นะครับ ก็ ประมาณนี้ท่อนต่อมานะครับเป็นการเล่น arpeggio นะครับ เป็นเหมือนกับลูกรันนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมว่ายากพอสมควรเลยที่จะเล่นแล้วให้มันเคลียร์ออกมานะครับมีลักษณะการเล่น sequence ด้วยนะครับ นะครับตรงนี้ควรฝึกจากช้าๆก่อนนะครับเพราะตอนแรกที่ผมแกะเนี่ยเล่นยังเล่นเร็วไม่ได้ต้องอาศัยการฝึกถึงจะเล่นความเร็วได้นะครับแล้วก็ท่อนต่อมานะครับเป็นการเล่นเหมือน speed picking อยู่บนสายเดียวนะครับบนสายหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ท่อนต่อมานะครับเป็นการ legato ลงมานะครับพูดง่ายๆคือเล่น hammer on นะครับดีดสายเดียวของดีดโน้ตเดียวของสายนั้นนะครับแล้วใช้การ hammer on ลงมาถึงสายหนึ่งนะครับ นะครับก็อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าเร็วครับแต่ว่าเราต้องต้องพยายามเล่นให้มันเคลียร์ออกมานะครับ นะครับแล้วก็ท่อนสุดท้ายนะครับเป็นการ tapping นะครับ fret ที่ยี่สิบสี่นะครับเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้ลืมบอกนะครับอ่า ตอนที่ลงมาถึงสายหนึ่งนะครับเล่น chromatic มือซ้ายเล่น chromatic โดยใช้การ hammer on pull off แล้วมือขวา tapping นะครับ มันจะมีปัญหาสำหรับคนที่ นิ้วมือซ้ายไม่แข็งแรงครับคือ pull off หรือ hammer on เนี่ยมันเสียงไม่ออกนะครับจะเป็นปัญหามากนะเพราะมันใช้สี่นิ้วเหมือน chromatic เลยนะครับแล้วก็ tapping นะครับไปที่ fret ที่ ยี่สิบ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ tapping fret ที่ยี่สิบสี่แล้วมือซ้ายนะครับค่อยๆดันสายนะครับดันสายจาก fret ที่ยี่สิบนะครับ มือซ้ายดันมือซ้ายดันหนึ่งเสียงนะครับแล้วก็จบด้วย เมโลดี้คล้ายๆตอนเริ่ม นะครับประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเพลงนี้ก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับที่แบบว่าช่วยทำให้เราฝึกได้นะครับพอสมควรเป็นเพลงที่โหดเลยทีเดียวนะครับก็ยังไงอย่าลืมนะครับฝึกจากช้าๆกันก่อนแล้วค่อยไปเร็วๆนะครับแล้วค่อยๆเร่งความเร็วไปนะครับคือเราฝึกจากช้าๆเนี่ยให้มัน ชัดเจนนะครับฝึกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวความเร็วมันจะมาเองไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ยิ่งระยำกับการกระทำไม่เกรงต่อบาปของเธอที่ทำกับคนคน